ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหาร โรคกระเพาะอาหาร ปวดแสบลำไส้ กรดไหลย้อน ร้อนใน ปวดข้อ ข้ออักเสบ ทานเนื้อเจลใสๆของว่านหางจระเข้ได้เลยนะคะ เพราะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ดีมากๆ ถ้าทานต่อเนื่องได้เป็นเดือนๆ บางคนหายดีเลยล่ะค่ะ การทานที่ง่ายที่สุดก็คือ ปั่นใส่กับน้ำส้มจะอร่อยทานง่ายมากๆ แต่ต้องระวังในเรื่องของการล้างยาง ล้างเมือกออกให้สะอาดก่อนทานทุกครั้งเสมอ ทางเราได้ทำคลิปวิธีทำไว้แล้ว ใครสนใจคลิกลิงก์มุมซ้ายมือดูได้เลยค่ะ และถ้าเรานำเนื้อวุ้นว่านหางจระเข้มาฝานบางๆ แล้วนำไปแปะไว้ที่แผลสด แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก หรือผิวไหม้จากแดด จะช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนของแผลได้ ทั้งยังช่วยลดการอักเสบ ช่วยสมานแผล ทำให้แผลหายเร็วขึ้น และลดการเกิดแผลเป็นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ว่านหางจระเข้ยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี และวิตามิน อี มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ลดรอยแดง รอยสิว และช่วยลดฝ้ากระบนใบหน้าได้เป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ถ้านำไปหมักผมไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนสระ ก็จะช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ลดการหลุดร่วง และช่วยให้ผมนุ่มสลวยเงางาม ว่านหางจระเข้พืชธรรมชาติที่ปลอดภัยใช้ง่าย คุ้มค่าต่อการปลูกไว้ใช้เอง ใครอยากดูแลสุขภาพแบบประหยัดได้ผลจริง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก ว่านหางจระเข้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ